สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัดย่อยง่ายครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอย เกี่ยวกับโครงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย เมื่อนายภูมิธรรมเวชยชัย ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า ทั้งโครงการเรือดำน้ำจีน และเครื่องบิน Gripen ครับ อาจารย์รัฐครับ เรื่องนี้สรุปได้ว่าอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่คือความชัดเจนที่มาถึงในที่สุดค่ะ หลังจากที่หลายฝ่ายจับตารอคอยมานาน โดยเฉพาะโครงการเรือดำน้ำจีนที่ค้างคามาถึง 4 ปี เรามาถอดรหัสกันค่ะ
เริ่มที่โครงการเรือดำน้ำจีนก่อนครับอาจารย์รัฐ ตกลงได้เซ็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณเอก นายภูมิธรรมยืนยันเองว่า เรื่องเรือดำน้ำผมได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการลงนามในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อน ที่จะพ้นตำแหน่งรักษาการรวกลาโหมค่ะ นั่นหมายความว่า โครงการเรือดำน้ำจีนได้ไปต่อในบางส่วนแล้วค่ะ
แล้วปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ที่จีนยืนยันว่าเปลี่ยนไม่ได้ล่ะครับ
ปัญหานั้นยังอยู่ค่ะคุณเอก นายภูมิธรรมยอมรับว่ายังมีหลายเรื่องที่ค้างคา เช่น การที่จีนยืนยันว่าไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ เรื่องนี้จึงถูกส่งต่อไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพิจารณาหาทางออกในระดับนโยบายต่อไปค่ะ
มาที่โครงการเครื่องบิน Gripen บ้างครับ สรุปว่าลงนามไม่ทันใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะคุณเอก นายภูมิธรรมยืนยันว่า โครงการจัดซื้อเครื่องบิน Gripen นั้นเซ็นไม่ทันในช่วงที่เขารักษาการ ดังนั้น โครงการนี้จึงต้องรอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ เป็นผู้พิจารณาและดำเนินการลงนามอนุมัติในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นการส่งไม้ต่อภารกิจสำคัญให้กับรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันเลยนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะคุณเอก การเปิดเผยครั้งนี้เป็นการคลายปมสำคัญที่ค้างคามานาน และเป็นการส่งต่อความรับผิดชอบให้รัฐบาลชุดปัจจุบันเข้ามาแก้ปัญหาที่ยังคงอยู่ โดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำค่ะ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วนสรุปข่าวชัดย่อยง่าย ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ